หวัดดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาอยู่กับ Hyper Front ที่น่าจะเห็นกันไปแล้วนะ ก็ วันนี้เผื่อใครสนใจ นะครับ นี่คือ setting นะ ผมใช้ 3 นิ้วเล่นนะครับ นิ้วโป้งขยับบริเวณนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็นิ้วชี้กดยิงข้างบนนะครับ แล้วก็ความไวผมตั้งไว้ 200 นะครับ นะฮะ ตั้งไว้สูงสุดนะ ส่วนอื่นๆไม่ต้องไปปรับมันนะ เพราะส่วนใหญ่เราไม่ได้ขึ้น scope ยิงอยู่แล้ว
โอโนเถอะ
ตัวกากบาท ผมเลือกเป็นแบบกำหนดเองนะ จุดเดียวตั้งสีเขียว นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมองง่ายดี ตั้งค่ากราฟิกผมไว้มาตรฐาน frame rate สูงไว้นะครับ FOV ปรับสุด นะครับ จะได้เห็นกว้างๆนะ โอเค เราต้อง เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ย Pattern Recoil มันไม่เหมือนเกมอื่นนะ นึกออกปะ Pattern Recoil มันแบบ มันไม่เหมือนเกมอื่นที่ว่า เนี่ย ถ้าสมมติว่าเกมอื่นอ่ะ มันจะดีดขึ้นนี้ ถ้าสมมติว่าเกมอื่นมันจะดีดขึ้นงี้ใช่ปะแต่เกมเนี้ย มันขึ้น มันออกซ้ายขวาซะมากกว่า คือว่าปืนที่ผมจะมาแนะเนี่ย ก็คือ AK นะ หรือตัวเกมจริงก็คือ vandal นั่นแหละ ถ้าสมมติว่าเป็น M4 เห็นปะ คือ มันจะดีดซ้ายขวาเยอะกว่า แต่นี่ AK เนี่ยดูดิ เป็นม้าเลยอ่ะ แล้วคือ จะบอกว่า วิธีการยิงเนี่ย อย่าสเปรย์อย่างนี้ ถ้าสเปรย์อย่างนี้แน่นอนมันไม่โดนนะครับ ไม่โดน ต้องยิงอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรปะ มันคุมดีกว่า เห็นปะ เห็นปะ มันคุมดีกว่านะ เดี๋ยวผมลอง test ยิงกับเป้า แท็บ เนี่ย เห็นปะ มันกระสุนจะเกาะกลุ่มดีกว่า เวลาแบบเราคลิกไปยิงอย่างเงี้ย ก็จะโอเคกว่า ส่วนวิธีฝึกนะ ให้เราตั้งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย สังหารในเวลา 30 วินะครับนั่นเป็น1ชิ้นแล้วก็เวลาที่ปรากฏถาวรนะครับ แล้วก็ ปรับข้างบนนะ เห็นปะ
อุ้ย
มันจะมีสนามยิงกำบัง กับแบบพื้นเรียบ ปรับเป็นพื้นเรียบนะฮะ ก็เริ่มฝึกเลย ให้เรายืนประมาณนี้ แล้วก็เอาเป้าไว้ตรงกลางปุ๊บ สะบัดไป สะบัดไปยิง
ไม่เคยทำยังไง
แล้วก็สะบัดไปยิง เนี่ยเห็นปะ ถ้าสเปรย์จะไม่นี่เลย แต่ถ้าเรายิงชุด แนะนำให้ลากเป้าลงมาด้วย จะเห็นได้ว่า กระสุนผมส่วนใหญ่จะเข้าหัวนะครับ ถ้าเราเล็งหัวได้ให้แบบ one tap one tap เข้าหัวไปเลย นะครับ ทำไมมันเกิดที่เดิมอะ แนะนำให้ one tap เข้าหัวไปเลย นะครับ
เรื่องอะไร
ผมตั้ง 30 วิทำไมมันนานจังเลย
ไม่ผ่านมาไม่เคยเจอเลย
เห็นปะ
ยา
เห็นปะ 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 เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ ถ้าผมยิงเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แจกหนูด้วย
มีโอกาสศัตรูตายเร็วมากกว่า ถ้ายิงแท็บหรือ burst นะครับ ถ้าเนี่ยเห็นไหม ถ้าผมสเปรย์อะเน่ามากดูดิ ถ้าผมสเปรย์เน่านะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่แนะนำให้เปิดก็คือ Aim Assist นะครับ ก็คือการเล่น 3 นิ้วเนี่ย นิ้วโป้งเราขยับเป้า ส่วนนิ้วชี้เนี่ย เรากดยิงได้ตลอดเวลา ทำให้เราฟิกได้ เห็นปะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอเค
อยู่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
กูอัดคลิปอยู่ค่ะ
โอเค แล้วความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมัน เหมือน Valorant แล้ว Valorant เหมือนอะไร เหมือน Counter ทีนี้ การฟิกก็สำคัญ การสะบัดเป้า เห็นไหม เดี๋ยวผมยิงกับเป้าเคลื่อนที่ เห็นไหม ถ้าผมสเปรย์เน่าแน่ แต่เวลาผมยิงทีละ3นัดเนี่ย เอาเป้าไว้ที่อก เอาเป้าไว้ที่อก นะ
ไม่ดูคลิป ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคย เดี๋ยวดู
ปึ๊บ เวลาเราเห็นศัตรูเนี่ย
แค่ดูสีคลิป
ให้เรารีบสะบัดเป้าไป
ผสมด้วย
เอาเป้าไว้ที่หัวเขาแล้วก็
จะไปเก็บไปด้วย
ลากเลยนะฮะ เวลาศัตรูมันวิ่งอยู่ แนะนำว่าอย่าเพิ่งยิงนะฮะหรือว่าถ้าสมมติว่าเราต้องยิงเนี่ย แท็บไปอย่างนี้ อย่างนี้ แต่ถ้าเขานิ่งแล้ว หรือว่าถ้าเขาวิ่งอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็สเปรย์ไปได้เลยแต่ถ้าเขาอยู่ไกลๆอ่ะ one tap เอา คือจริงๆสเปรย์มันก็ได้แหละเพราะว่า ประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณ 4-5 นัดแรกอ่ะมันจะตรงนะครับ แล้วก็เวลายิงสเปรย์แนะนำให้กดเป้าลงนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้
ผสมหมดเลยเหรอ
เห็นไหมสเปรย์ไกลๆเน่ามากแต่ถ้าผมแท็บ เห็นไหม เนี่ย คือยิงเป็นชุดอะ
เขา
แต่เอาจริงๆ ก็ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่า ยิงให้ตายนะฮะ ถ้าเราโมแต่มาแท็บแบบ อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ทันการอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็จะสวนเราได้แล้ว ก็ยิงให้ตายไปเลยอย่างเงี้ยแค่เนี้ยระยะแค่เนี้ยสเปรย์ไปเลย เพราะก็คือว่า เอาให้3นัดแรกโดนนะฮะ แล้วจะโอเคมาก ถ้า3นัดแรกโดน เนี่ยเห็นไหม3นัดแรกโดนทุกอย่างก็คือจบนะฮะ ก็ตัวที่แนะนำให้เล่น ก็ไม่มี เพราะว่าแล้วแต่ความถนัดคนนะฮะ แล้วก็พยายามเน้นแท็กติกนิดนึง ระยะไกลอย่างเงี้ย เห็นไหม ระยะไกลแท็บปุ๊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 บ คือตอนเนี้ยผมอาจจะยิงไม่แม่นเพราะเพิ่งเล่น
ไม่เป็นเลยที่มีคนใจดีมาก
แต่ก็ถือว่า
คนใจดีแบบ
สู้เขาได้แล้วกัน
สุดๆแบบไม่เคยเบื่อเลย
แล้วก็เวลา
มันเป็นแบบดุแล้วไม่กลัวนะ ดุดุแล้ว
ยิงนะ
ไม่เคยกลัว
แนะนำให้นั่งด้วย นั่งยิง แล้วกระสุนจะแบบ จะดีมาก เวลาเราสเปรย์อะ
เคย
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง
แรก
ไม่นั่งกับนั่ง อันนี้คือไม่นั่ง ดู นั่ง เห็นปะ กระจายน้อยกว่า แต่เราก็อย่าเพิ่งนั่งไปเลยตั้งแต่นัดแรกนะ ถ้าเรานั่งรอเงี้ย แล้วถ้าเรายิงไม่โดนอ่ะ เขาสวนเราตายได้เลยนะ ก็เห็นไหม ถ้าแบบ ไม่ไหวจริงๆก็ต้องนั่ง
เออ
ส่วนการสะบัดก็ใช้ความเคยชินนั่นแหละครับ ดูดิ สเปรย์เน่ามากแล้วก็แทบ ดูดิ
ยืดให้มันยาว
เฉลี่ยนะ ตัวหนึ่งอ่ะ ใช้ประมาณ 4 นัดนะครับ 4-5 นัด แต่ถ้าไกลๆอ่ะ สเปรย์นะ เฉลี่ยเลย 10 นัด เอาไปเลย แม็กหนึ่ง ไม่ก็ 10 นัดอ่ะ
ไปไหน
ประมาณ 10 นัดอ่ะ เห็นไหม ประมาณ 10-15 นัดอ่ะ ถ้าสเปรย์ไกลๆอ่ะ แต่แนะนำแท็บดีสุดนะ แท็บอ่ะดีสุด
เอ๊ะยิงเบา
แท็บก็ดีสุดนะ คือสิ่งหนึ่งที่ควรฝึกนะ ฝึกยิงหัว ฝึกวางเป้าหัว นะเรา เนี่ย มันจะมีไกด์อยู่ เห็นปะเห็นหัวศัตรูไหม คือ เนี่ย คือว่า พูดง่ายก็คือ เอาเป้าไว้ตรงกลางตัว เอาเป้าบนตัว อยู่ตรงหัวศัตรู เนี่ย อยู่เงี้ย ให้อยู่เงี้ย ให้หันแค่เนี้ยก็พอ อย่าหันลงหันล่าง อยู่แค่นี้ ปุ๊บ ทีนี้ ปุ๊บ อยู่แค่นี้ ปุ๊บ เนี่ย หัว เห็นปะ หัว หัว ส่วนถ้าเราแบบยิงตัวข้างล่าง ก็แบบ วางเป้ารอ
รู้เลย Mark the target. A B โมเซ
ก็คือบังคับเป้าให้อยู่ตรงหัวเขาตลอดเวลา พูดง่ายก็คือจินตนาการว่าเนี่ย สมมติว่ามันมีศัตรูหัวเขาจะอยู่ประมาณนี้ มีศัตรูแบบปุ๊บ พอไปยิงได้เลยอะไรประมาณนี้ นะเดี๋ยวลองเทสให้ดูนะ ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเห็นปะ เห็นปะ ถ้าเป้าเราอยู่ตรงหัวเขาตลอดเวลาเนี่ย เห็นปะมันจะง่ายต่อการยิง เราต้องจินตนาการภาพตามด้วยนะ
คุณครู
เห็นไหม headshot อีกแล้ว เดี๋ยวลองทดสอบให้ดู กับเป้า อันนี้แล้วกัน อันนี้จะง่ายกว่า หรืออาจจะเป็นอันนั้น นี้มีอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย เป้า AI ทีนี้เดี๋ยวผมลองไอ้นี้ให้ดูนะ เนี่ยอันเนี้ยเป้าอยู่หัวเขาปุ๊บ อย่างเงี้ย เห็นปะ ปุ๊บ เห็นปะ ปะ เห็นปะ ผมยิงโดนหัวเขาตลอดเลยนะ ให้เรามั่นใจว่าเป้าเราอยู่ที่หัวเขานะ ไม่ใช่ว่าแบบ เป้าอยู่แบบตรงเอวแล้วแบบจะยิงเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ เห็นปะเมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว แนะนำให้ยิงเสร็จแล้วเป้ากลับมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ค่อยลากลงมา คลิกกับลากไม่เหมือนกันนะคลิกคือสะบัดไป ลากเนี่ยอันนี้คือลากนี่คือลาก ฟิกคือ ฟิกคือ นี่คือลาก อุ้ย คือส่วนใหญ่แนะนำให้ ปรับแกน Y เยอะๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้เราเน้นแกน Y ซะส่วนใหญ่ เราไม่เน้นแกน X นะครับ เราไม่เน้นขึ้น เราเน้นแบบข้างๆเพราะว่าเราต้องยิงหัวเป็นหลักถูกไหม ขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือถ้าเราจะยิงประมาณนี้ เวลาเขาแบบกระโดดเจ็ตขึ้นไปปุ๊บลงมาเงี้ย มันก็จะได้ 5 ตัว 4 ตัว 2 ตัว 2 ตัว นี่ อันนี้คือเคาะแท็บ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  ดู เท่าลูกบาส เคาะแท็บดีกว่า เห็นไหมเข้าทุกเม็ด เข้าทุกเม็ดเลยเห็นปะ คือยิงใกล้ๆเนี่ย กดไปเลย3นัด
ต้องทำให้เยอะ
ตืบ ตืบ
ไม่ได้ฟิวเลย
ตืบ
เอฟค่ะ
อุ๊ย
ไม่
ถ้าเราวางเป้าไว้ตรงหัวศัตรูตลอดเวลา มันจะ easy to kill มาก
ไม่
มันจะคิวได้แบบ easy easy นึกออกไหม
Mark the target.
เราสาดกระสุนใส่หัวเขาได้เลย ถ้าเป้าเราอยู่ที่หัวเขานะ แล้วก็ tracking เป้าด้วย ผมเป็นคนที่ tracking ไม่ดีเลย นะครับ แท็บไปดีที่สุดนะ
เย้
แท็บไปดีที่สุดนะก็
ชิคเลย
แนะนำให้ทุกคนแท็บไปเพราะแท็บนั้นดีนะครับ แบบเนี่ย แค่เนี้ย เห็นไหมตายอีกแล้ว เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ ก็แนะนำให้ยิงตอนศัตรูยืนนิ่งนะครับไม่งั้นเราจะเปลืองกระสุนเรามาก ยิง ยังไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยยิงนี้ ยิง
เอา10 บาทเลย
ถ้าเขายืนนิ่งเมื่อไหร่นั่นแหละอันนั้นคือจุดที่เราควรจะยิง เพื่อให้ชัวร์มากที่สุด หรือเราจะยิงรอให้เขาเจ็บ
เฮ้ย
ๆคืออันเนี้ยมันอยู่ในเทรนนิ่งอาจจะไม่เห็นภาพ
กูก็ให้วะ
นะ แต่ นั่นแหละ
เออนะเล่นต้อง
ถ้าเขาเดินมาตรงๆอ่ะแน่นอนเราไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ต้องลากเป้าซ้ายขวาเราก็แค่ยิงควบคุมเป้าให้มันนิ่ง แต่ถ้าเขาเดิน สลับซ้ายขวาเงี้ยอันนี้ปัญหาเราแล้ว ว่าเราต้อง ยิงตามเป้าให้ทัน เนี่ย
เอ้า
เนี่ย เนี่ย แล้วก็ เวลาเรายิงเราต้องอยู่นิ่งนะ ถ้าเราเดินไปด้วยดู กระสุนบานมาก
โอ้
มันจะมีวิธีหนึ่งคือกดย่อง ถึงจะย่องเดินก็ยังบานอยู่ดี หรือมันก็มีโดนนั่นแหละ แน่นอนมัน โดนมากกว่าเดินปกติอยู่แล้วแต่ อยู่นิ่งก็ดี
โอ้
ไม่ก็นั่งไปเลย
มาที่
เพราะว่านั่งยิงก็ค่อนข้างแม่นอยู่ นะครับ แล้วก็ห้ามกระโดดนะ ถ้ากระโดดนี่แบบ ดู ดูดิ ดูดิ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแค่ เป้าผ่านยังไม่โดนเลย โอเคครับต้องไปดูในห้องปกติอีกทีนึงนะเพราะว่า อันนี้มันก็แค่ซ้อมเนาะ
ก็รีเวิร์สนะ
มันก็แค่ห้องฝึกซ้อม
เองแล้วนะ
เราเอามาวัดอะไรกันไม่ได้หรอก โอเค ก็ฝึกไปนะฮะเดี๋ยวก็แม่นเอง ครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ หวัดดี
มันสวยแล้ว